สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะในหัวข้อคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะประจำเดือนกันยายน 2567 ค่ะชาวธาตุลมนะคะได้แก่ชาวมิถุนค่ะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมชาวตุลนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนและชาวกุมค่ะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสอาจจะสลับกันได้ค่ะเป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้นะคะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุลมนะคะคนโสดและคนโสดชาวธาตุลมที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Chariot ค่ะ ไพ่ The Lover นะคะ สี่ถ้วย และเป็นไพ่ Temperance ค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะในอดีตที่ผ่านมานะคุณอาจจะเคยคุยเคย อยู่ในความสัมพันธ์นะคะกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะโดดเด่นในชาวราศี กรกฎลัคนากรกฎนะคะมีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนมีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะนะคะไม่อาจตามหน้าไพ่เท่านั้นนะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวราศีธาตุลมนะคะสาเหตุ energy หลักๆเลยตามไพ่ที่ขึ้นมาที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโสดในทุกวันนี้นะหนึ่งเลยนะคะคุณอาจจะเจอเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดความสัมพันธ์ที่ ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ นะคะเราวาดฝันไว้ไกลมากเลยนะคะวาดฝันการสร้างครอบครัวการมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงชัดเจนแต่ มันไม่เป็นไปตามนั้นนะคะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงนะคะ2นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างเข้ามานะคะเป็นสาเหตุหลักๆในความสัมพันธ์ไกลกันไม่ว่าจะไกลน้อยหรือไกลมากหรือไกลคนละซีกโลกหรือไกลแค่คนละอำเภอนะคะก็เป็นความรู้สึกที่มันดูยากเย็นแสนเข็ญที่ความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาไปได้ก็เลยเลือกที่จะจบนะคะ3นะคะความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในที่นี้นะคะหมายถึงว่าอาจจะย้ายที่อยู่ ย้ายสำมะโนครัวนะคะย้ายแบบ ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศย้ายเนื่องจากการงาน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นการโยกย้ายที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะถ้าหากว่าย้ายไปแล้วอ่ะเราดูแลความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เลยเลือกที่จะจบก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะเลือกที่จะถอยประมาณนี้นะคะ กรณีสุดท้ายเป็นกรณีของคนที่โสดแล้วก็แอบชอบนะคนที่เราชอบเขาเขาไม่ชอบเราคนที่เราไม่ชอบเขาก็ดันมาตื้อเราอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเลยทำให้คุณแบบรู้สึกว่า โสดดีกว่าถ้าหากว่าต้องคบกับคนที่เราไม่ได้ชอบอะไรประมาณนี้นะ ก็อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะเป็นสาเหตุเบื้องต้นตาม energy ของไพ่ที่ขึ้นมาที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงเดือนกันยายน 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่10ถ้วยขอโทษค่ะเป็นไพ่10เหรียญนะคะ10เหรียญไพ่8ไม้เท้าค่ะ ไพ่4เหรียญนะคะ และเป็นไพ่แฮงแมนค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดนะคะและเป็นคนโสดที่มีคนคุยนะในช่วงเดือน กันยายนนี้นะคะหนึ่งเลยสำหรับคนโสดที่โสดสนิทหมายรู้สึกว่าตัวคุณ เหมือนกับมีกำแพงอะเป็นของตัวเอง ปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่คนเดียวเลยนะคะประมาณว่าใครเข้ามาก็แบบไม่คุยไม่สนไม่พูดไม่อะไรทั้งนั้นเลยคุณโฟกัสในเรื่องราวของความก้าวหน้าในชีวิตความมั่นคงนะคะความสุขในครอบครัวของคุณเองพ่อแม่ หลานอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวของตัวเองนะคะบางคนเดินทางท่องเที่ยวบางคนแบบไปโฟกัสในเรื่องราวของการลงทุนนะคะเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแบบนี้ก็ได้โดยในเรื่องของความรักอะคุณแบบพักไว้เลยพักไว้ไกลๆเลยอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดที่มีคนคุยนะคะ ถามว่าในเดือนนี้ยังคุยกันอยู่ แต่ก็ มันเหมือนกับว่าความรู้สึกอะมันจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ แต่ตัวคุณพยายามหยุดหัวใจของคุณไว้ก่อน พยายามแบบใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งแบบเผลอไผลให้ใจเขาไปอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็จะอยู่ใน ช่วงเวลาที่ ทำความรู้จักกันมากขึ้น ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนที่คุณคุย คนที่เข้าหาหรือคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณและคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ขอดูของชาวธาตุลมก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมที่เป็นคนโสดค่ะ ชาวธาตุลมที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณคิดและรู้สึกอย่างไร กับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกควีนถือถ้วย สองดาบค่ะ ไพ่เจ็ดเหรียญ The Magician ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ที่เป็นคนโสดนะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ คนที่คุณคุยอยู่คนที่เข้าหานะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ มีชาววันพุธด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ คุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ เอาจริงๆแล้วอะคุณก็คุยกับคนคนนี้ได้นะ แต่เหมือนกับตัวคุณอะพยายามที่จะปิดกั้น พยายามที่จะขีดเส้น เพื่อที่จะรอดูความพยายามของเขา เราไม่อยากพยายามมากกว่าเขา เราไม่อยากให้เขามากกว่าที่เขาให้เรา แต่มันรู้สึกว่าตัวคุณอะยังคอยจับตามอง ยังคอยจับตาดูพฤติกรรมหรือว่าคำพูดหรืออะไรก็ตามค่ะที่เขาจะ take action กับคุณนะคะ แต่ตัวคุณอะจะเป็นฝ่ายที่จะแบบนั่งรอดูอยู่เฉยๆมากกว่า ก็คุยมาคุยกลับนะคะ แต่ ยังมีความไม่แน่ใจ ยังมีความไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถที่จะเข้ากับคนคนนี้ได้ไหม หรือเราควรจะเปิดใจให้ดีหรือเปล่า นะคะ ก็มีความถามว่ามีความชอบไหม ไพ่ขึ้นมาค่ะ ไม่ได้รังเกียจอะไรนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะ พะวงมากกว่า มีความกังวลใช้ความว่ากังวลมากกว่ากับคนคนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่3ดาบ ทำไมเปิดขึ้นมาก็3ดาบแล้วนะคะ3ถ้วย3ดาบ3ถ้วย World ค่ะ สองถ้วย ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่คุณคิดถึง อาจจะเป็นชาวต่างชาติ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ เขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกถึงความปิดกั้นในตัวคุณ เขารู้สึกได้นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาเข้าใจคุณนะ ถ้าหากว่าคุณผ่านความเจ็บปวดตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะเปิดใจเขาเข้าใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาอยากได้โอกาส เพราะเขาชอบคุณจริงๆไพ่สองถ้วยขึ้นมาคือมันเป็นไพ่ของแบบ เหมือนกับตกหลุมรักอะเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บอะไรประมาณนี้ คนนี้คือแบบใช่เลย แล้วเขาอยากได้โอกาส นะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันค่ะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ของชาวธาตุลมมิถุนตุกุมที่เป็นคนโสด กับคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ควีนดาบ 1 ดาบ ควีนเหรียญค่ะ และเป็นไพ่6ถ้วย ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ จะมีการตัดสินใจพิจารณาความสัมพันธ์ หรือพิจารณาคนคนนี้ว่า จะไปต่อ จะคุยต่อ จะให้โอกาสต่อ หรือจะตัด จบไม่เอาปฏิเสธอย่างชัดเจนก็ได้ มี2กรณีนะที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของแต่ละคู่เป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนโสดเลยเนี่ยนะคะ โสดสนิทโสดแบบว่าปฏิเสธความสัมพันธ์ทั้งหมดก็แน่นอนค่ะว่าคุณจะปฏิเสธทั้งหมดนะคะ แล้วก็โอเคเป็นเพื่อนได้ แต่จะไม่เป็นมากกว่านั้นไม่ล้ำเส้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะให้คำแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุกุมที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ The Sun ค่ะ เด็กถือเหรียญ เป็นไพ่7ไม้เท้า ชาวธาตุจะบอกว่าชาวธาตุไฟไม่ใช่ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะ ที่เป็นคนโสดเนาะ และเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตามหน้าไพ่ที่ให้คำแนะนำนะคะ ไพ่บอกว่าใช้ชีวิตของคุณไปเถอะนะคะ มีความสุขกับชีวิตของคุณไปเถอะ ส่วนใครที่จะพยายามเข้ามา ก็ปล่อยให้เขาพิสูจน์ตัวเองว่าเขาคู่ควรกับคุณหรือเปล่า การที่คุณปิดโอกาสตัวเองอ่ะมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะคะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างให้โอกาสตัวเองได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่บ้างก็ได้นะคะแล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณอย่างมีความสุขไปส่วนใครที่เข้ามาดีก็ถือว่าเป็นโบนัสแต่ใครที่เข้ามาไม่ดีตัวคุณก็ ปฏิเสธได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อนนะประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ